สวัสดีมิตรรักนักปั่นสายทุนน้อยทุกท่าน หมองโดนพิษโควิดเล่นงาน มีเวลาทำคลิปมากหน่อย อันนี้ก็เดิมๆหม่องก็เติม 20 รับ 100 แล้วก็ไป ตะลุยแปะนอน ตะลุยสาวถ้ำมา โดยการเริ่มก็คือใช้มาจองใช้อะไรใน super slot ปั้น bet บาทขึ้นมาเหมือนเดิมนั่นแหละ จนผลสุดท้ายตอนนี้ ยอดมันอยู่ที่ 306 เครดิต เดี๋ยวหม่องจะไปซื้อ free spin ในเกม ที่มันไม่ต้องมีการเสี่ยงให้ดูสัก 2 รอบ ก็จะเป็น Way of Kirin หรือไม่ก็ Bitcoin แต่วันนี้หม่องจะ มาซื้อ Way of Kirin ให้ดูก่อน เพื่อเป็นแนวทาง มิตรรักนักปั่น ท่านใดชอบ ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หม่องด้วยครับ ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทาง นิดๆหน่อยๆไม่ต้องไป ทุ่มเทกับมันมาก มันเป็นของเล่นนะครับ พี่น้อง หม่องจะซื้อให้ดูสัก 3 ไม้นะครับ เบ็ดบาท ซื้อก็ไม้ละ 75 ไม้แรก
ตีตะปู
4 scatter มาแล้ว 5 มาได้ไหม 5 มา 6 มาได้ไหม 6 มาครับ Way of Kirin มันจะเหมือนบวกตัวคูณตัวรอบหมุนมันจะมากับ scatter แล้วมันก็จะมารวมยอดว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็จะเป็น 12 คูณ 3 มาลุยกัน รอบที่ 12 ได้ J ครับ ตัวคูณเพิ่มเป็น 4 รอบที่ 11 ได้ J ครับ ตัวคูณเพิ่มเป็น 5 มีอะไรต่อไหม รอบที่ 10 ว้าว รอบที่ 9 ว้าว รอบที่ 8 ว้าว รอบที่ 7 ได้ free spin มา 1 รอบ ตัวคูณเพิ่มเป็น 7 ว้าว แต่ยอดเงินดูน่าจะขาดทุนนะครับ ว้าว ว้าว ได้ K มา Y มาคูณ 7 ได้มา 7 บาท A ต่อมา J ลงมาไหม เพิ่มมาเป็น 8 บาทครับ ยอดช่างอลังการงานสร้างซะเหลือเกิน รอบสุดท้าย ได้ free spin มา 1 รอบ K มาครับคูณ 13 ได้เพิ่มมาเป็น 13 บาท J ไหลต่อมา จบไม้แรกที่คูณ 16 ยอดเงินได้มา 14 บาท ซื้อไป 75 บาท คุ้มซะเหลือเกิน ไม้ที่ 2 ต่อเนื่องเลย ซื้อให้ดูกัน 3 ไม้นะครับ ผลประกอบการจะเป็นยังไง ก็ขอจบที่ 3 ไม้นะครับ ได้มากี่ free spin เอ่ย 11 คูณ 3 เริ่ม ว้าว ว้าว J มาตัวคูณเพิ่มเป็น 4 Q มาต่อ ตัวคูณเพิ่มเป็น 7 K มาต่อ ตัวคูณเพิ่มเป็น 10 10 มาต่อ ตัวคูณเพิ่มเป็น 13 Q มา Y มาตัวคูณเพิ่มเป็น 16 จบ ได้ big win มาดอกหนึ่งครับ เหลืออีก 8 รอบหมุน รอบนี้น่าจะมีกำไร รอบหมุนที่ 8 ตัวคูณ 16 ว้าว รอบหมุนที่ 7 ว้าว รอบหมุนที่ 6 ได้อะไรไหม ว้าว ว้าว บ่อยจังเลยครับ สงสัยจะขาดทุน ได้อะไรไหมเอ่ย Y มา 2 ตัวนี้ก็ตัวคูณเพิ่มเป็น 19 มีอะไรต่อไหม รอบหมุนสุดท้ายได้ 10 ตัวคูณที่ 22 J ต่อมาตัวคูณที่ 24 Q ต่อมาให้หน่อย รอบสุดท้ายตัวคูณอยู่ที่ 25 ได้ Q ครับ 10 ไหลมา ว้าว จบไม้ที่ 2 ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิม ไม้สุดท้าย เอาผ้าใส่ก้าให้หน่อย หม่องก็รอตักผ้าอยู่นะครับ เล่นเป็น สันทนาการนิดๆหน่อยๆครับ 8 รอบหมุน ตัวคูณที่ 3 ได้ 10 ต่อเนื่องให้หน่อยครับ ได้ K ได้ J ตัวคูณที่ 7 10 มา 10 มา A มาตัวคูณที่ 10 5 หมุนสุดท้าย ได้ผักกาดหรืออะไรนะครับ K มาต่อตัวคูณเป็น 15 Q เต็มแผงอย่างนี้ก็ตัวคูณ 16 10 มาต่อให้หน่อยได้ไหม ได้บิ๊กวินมาอีกดอกครับ แต่ดูทิศทางก็น่าจะขาดทุนเหมือนเดิม รอบหมุนที่ 4 ได้อะไรเนี่ยครับเหรียญ 10 มา ตัวคูณที่ 22 รอบหมุนที่ 3 ว้าว รอบหมุนที่ 2 ได้เหรียญ ตัวคูณที่ 22 เจมมา รอบหมุนสุดท้าย ได้รอบหมุนมาเพิ่มรอบหนึ่ง รอบหมุนสุดท้าย เล่นมา3ไม้ ไม่มีกำไรเลยสักไม้ ขาดทุน3ไม้ มันน่าจะให้ไม้ที่4แถมนะครับ จบ ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายครับ ดูว่ามันจะมีกำไรไหม ได้มากี่สปิน 11 สปิน ตัวคูณเริ่มต้นที่ 1 น้อยนิดซะเหลือเกิน ว้าว ได้เหรียญครับ เหรียญออกบ่อยจังเลย Y ก็ไม่ลง 8 หมุนสุดท้าย ได้ K ได้ Y Q มาแถว 4 หน่อย ว้าว ได้ JY มา 2 แถวอย่างนี้ก็ตัวคูณน้อยไปหน่อยครับ ไม่มีอะไรไหลต่อเนื่องมา 7หมุนสุดท้าย วายห่างซะเหลือเกิน ได้เจ ได้เรือ ตัวคูณที่4ได้คิว ตัวคูณที่5 5หมุนสุดท้าย ขอเต็มแผงสักแผงได้ไหม ได้10มาครับ คิวมาต่อ ว้าว 3หมุนสุดท้าย 2หมุนสุดท้าย ว้าวเยอะเหลือเกิน สำหรับ Way of Kirin ก็ไม่น่าจะเล่นซะเหลือเกิน ซื้อ4ไม้ขาดทุน4ไม้ เป็นเกมที่ดีมากๆเลยครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนมีรักนักปั่นขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ